เดี๋ยวดู
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะฮะ Jaak ตอนนี้คุณอยู่กับผม Jaak กับคุณ
คุณ june ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กับเอ่อ Samsung Galaxy S s6 นะครับ แต่เป็นแบบของแบบ เออ นั่นแหละ ช่างมันเถอะ เราจะมาเราจะมาโชว์การถ่ายรูปด้วยเสียงนะ ด้วยฟังก์ชันแบบใหม่นะ โอเคนะคุณผู้ชมเรามาดูกันฮะว่าภาษาอังกฤษมันจะต้องเจ๋งขนาดไหนมันถึงจะสามารถ
เห็นปะ
สามารถ
แล้วแล้วแล้ว
ถ่ายรูปเป็นภาษาอังกฤษได้ฮะ
แล้วมีคนวะ
ดูฮะ มองกล้องสิคุณ
Capture
ว้าวไม่ธรรมดานะฮะ
ไอ้ ต่อไปนะ มันจะพูดได้สี่คำ capture cheese shoot แล้วก็ smile
โอเคฮะอ่ะครับอ่ะ
เราจะมา ลองคำว่า cheese ดูนะ
ขอ ขอดู ขอดู
cheese cheese
เงียบกริบ
cheese
เงียบกริบ
พี่ยังพูดดีชีสดิ
ชีส โอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะ ไม่ธรรมดานะฮะ เป็นยังไงฮะ
ต่อไป
ภาษาอังกฤษใช้ได้อ่ะ
ต่อไปคำว่า shoot พี่แบงค์พูดนะ
อ่ะชูนะฮะ shoot อ่าใช้ได้ เป็นฝรั่งได้นะฮะ
smile ต่อไปคำว่า smile
smile โอ้ยากนิดนึง smile <laughs> smile อ่าธรรมดาที่ไหนเดี๋ยว capture นะ
แล้วเดี๋ยว
capture capture capture
capture capture
capture
capture
เงียบกริบเงียบกริบ
ถ้า ถ้าพูดคำว่า capture ต้องรีบดึงหน้ากลับมาเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะให้ดูคำว่า
ไหนแล้วเดี๋ยวลอง ลอง capture ทำปากไงลองในกล้องเนี้ย
capture
ไหนเดี๋ยว
โอ้
เอาถ่ายเฉยเนี่ยพอเราเราพูด capture ใช่ไหมฮะ คือผมไม่เข้าใจฟังก์ชันนี่เหมือนกัน พอเราพูด capture capture แต่ปากอยู่อย่างนี้เอาถ่ายเฉย ถ่ายเฉย แต่พอเราเราอยากถ่ายรูปอ่ะ เราก็ต้องยิ้มเนี่ยคุณผู้ชม เราก็อยากทำอืมอย่างนี้อ่าหรือว่าอืมอย่างนี้ แต่พอเราต้องพูด capture capture ปากอยู่อย่างนี้ถ่ายเฉย ถ่ายเฉยงงแป๊บ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ด้าดูนะฮะ
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ดูนะดูนะ ดูหน้านะ
หนึ่งสองสาม
capture นะ
capture
<laughs> พอเราพอเราเราถ่ายนะฮะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
เราก็ต้องรีบดึงหน้ากับ capture capture นะฮะยากนิดนึงนะ
เออดูดู อ่ะดูเลย
ยากนิดนึงนะอ่ะดูนะ
capture capture capture
<laughs> capture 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 โอ้โห มันไม่มาแล้วอ่ะคุณผู้ชม มันไปแล้วตอนนี้
capture
โอเคฮะคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูรูปเดี๋ยวดูรูปที่เราถ่ายไป
อ่าได้ฮะ อ่าเราเราเดี๋ยวเรามาดูรูป
เห็นชมพู่สวยๆใช่ไหมมาดูของจริงดีกว่าว่ามันจะเป็นแบบไหน
<laughs> ดูนะ
ดูรูปที่ได้
นี่คือรูปที่หนึ่งนะ นี่คือ capture นะ capture นี่ดูปากคนเวลา capture เห็นไหมฮะ capture มันก็ต้องปากอย่างนี้แล้วมันจะไปถ่ายได้ยังไงวะเออ
เออจะสวยไหมล่ะ
ดูชีสนะชีสอันนี้ชีส
อือหือนี่พอจะได้แล้ว
<laughs> smile นี่ smile
<laughs> โอเคฮะคุณผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวเราก็มา bye bye กันก่อนนะ เพราะว่าผมต้องไปแล้ว ตอนนี้ต้องไปบวชแล้วนะ เดี๋ยวไปโกนผมนะครับ ทุกคน bye bye ไว้เจอกันใหม่ครับ กับผม jaak และคุณ
june june
อ่ะ bye bye ครับคุณผู้ชมไว้พบกันใหม่ครับ bye bye ครับ